เฟดคัพที่เช็กนะครับรัสเซียตอนนี้ไล่ตีเสมอเจ้าภาพเป็นหนึ่งต่อหนึ่งคู่ได้สำเร็จครับ เทนนิสประเภททีมหญิงชิงแชมป์โลกนะครับเป็นรายการเฟดคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับแข่งที่ โอ ทู อารีนา กรุงปรากสาธารณรัฐเช็กนะครับคู่แรกครับเปตรา ควิโตวามือ หก ของโลกดีกรีแชมป์แกรนด์สแลมสองสมัยจากเช็กเอาชนะอนาสตาเซีย พาฟูเชนโความือ ยี่สิบแปด ของโลก สองต่อหก หกต่อหนึ่ง และ หกต่อหนึ่ง นะครับทำให้เช็กแชมป์เก่าขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ คู่ที่สองนะครับมาเรีย ชาราโปวาสาวสวยแชมป์แกรนด์สแลมห้าสมัยมือสี่ของโลกจากรัสเซียแก้มือได้สำเร็จนะครับหวดเอาชนะคาโรลินา พลิสโความือ สิบเอ็ด ของโลก หกต่อสาม และ หกต่อสี่ ทำให้เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง คู่นะครับ สำหรับโปรแกรมในวันนี้นะครับยังเป็นการดวลประเภทเดี่ยวควิโตวาจะพบกับชาราโปวาและก็คาโรลินา พลิสโควาพบกับอนาสตาเซีย พาฟลูเชนโควานะครับหากยังเสมอกันก็จะตัดสินที่ประเภทคู่ระหว่างลูซี่ ซาฟาโรวาที่จะจับคู่กับบาบรา สไตรโควาพบกับเอคาเทรินา มาคาโรวาจับคู่กับเอลินา เวสนีนานะครับ